คือเรื่องนโยบายส่งผู้อพยพผิดกฎหมายกลับประเทศของทรัมป์เนี่ย ก็ว่าเข้มข้นแล้วนะครับ แต่ที่มันแบบไปไกลกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยอะคือตอนนี้ไม่ใช่แค่ส่งกลับประเทศตัวเองแล้วนะ แต่ส่งไปถึงทวีปแอฟริกา
ใช่ค่ะ แอฟริกาเลย
ฟังไม่ผิดครับแอฟริกา มันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปไกลขนาดนั้นล่ะครับเนี่ย เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า
ก็เป็นนโยบายที่ทรัมป์เขาประกาศไว้ชัดเจนตั้งแต่หาเสียงเลยนะคะ ว่าจะจัดการขั้นเด็ดขาดเลยกับผู้อพยพผิดกฎหมาย โดยเฉพาะกลุ่มที่ รัฐบาลมองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคง หรือว่ามีประวัติอาชญากรรมอะค่ะ
ครับ
ซึ่งเขาประเมินกันว่ามีคนกลุ่มนี้ในสหรัฐอาจจะมากถึง 11 ล้านคนเลยนะคะ
โห 11 ล้าน ตัวเลขนี่มันมหาศาลเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เยอะมาก
แล้วพอได้อำนาจมาก็คือลุยเต็มที่เลย
เต็มที่เลยค่ะ
มีหน่วยงานอย่าง ICE สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากร เป็นแม่งานหลักเลย
ใช่ค่ะ ICE เป็นแม่งานหลัก
ใช้หมดทั้งเครื่องบินพาณิชย์ ทั้งเช่าเหมาลำ ส่งตัวกันแบบ เป็นว่าเล่นเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วประเด็นสำคัญหรือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือมันไม่ใช่แค่ส่งกลับประเทศบ้านเกิดของคนคนนั้น แต่มีการส่งต่อไปยังประเทศที่ 3 ด้วย
ประเทศที่ 3
ใช่ค่ะ คือไปเจรจาไปดีลกับประเทศอื่น ให้ช่วยรับคนที่ไม่ใช่พลเมืองของประเทศตัวเองไปดูแลต่อนะคะ
อ๋อ
มีข่าวออกมานะคะว่าสหรัฐเนี่ยคุยไปแล้วเกือบ 60 ประเทศทั่วโลกเลยนะ เพื่อหาทางทำเรื่องนี้
60 ประเทศ โห นี่มันแผนการระดับโลกเลยนะเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆ
เอาจริงเอาจังมากค่ะ
ก่อนที่เราจะบินข้ามทวีปไปแอฟริกาเนี่ย แวะดูแถวเพื่อนบ้านใกล้ๆสหรัฐก่อน อย่างละตินอเมริกา เห็นว่าก็มีส่งไปเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีส่งไปหลายประเทศเลยในแถบนั้น ไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโก กัวเตมาลา ฮอนดูรัส โคลัมเบีย เปรู เยอะเลยค่ะ แต่ถ้าเอาตัวอย่างที่แบบชัดๆหน่อยนะคะ ก็เช่น ปานามา อันนี้น่าสนใจค่ะ เขาทำตัวเหมือนเป็นฮับ หรือว่าเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราว รับคนไปเกือบ 300 คนเลยนะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อืมหืม
แล้วก็มีหลายสัญชาติปนๆกันไปหมดเลย มีทั้งคนอัฟกานิสถาน ปากีสถาน อิหร่าน จีนก็มีค่ะ
โอ้โห หลากหลายมาก
ใช่ค่ะ แล้วปานามาก็จะค่อยๆ ประสานส่งคนเหล่านี้กลับประเทศต้นทางอีกที
อ๋อเป็นตัวกลางว่างั้นเถอะ
คล้ายๆอย่างนั้นค่ะ ซึ่งแน่นอนว่างานนี้สหรัฐก็ให้เงินสนับสนุนช่วยเหลือปานามาด้วย
ต้องมีงบประมาณเข้ามาเกี่ยว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคอสตาริกา อันนี้ก็คล้ายๆกัน รับไปราว 200 คนช่วงกุมภาเหมือนกัน ก็มีคนที่ไม่ใช่ลาตินอเมริกาปนอยู่ด้วยเหมือนกันค่ะ เช่นจากอัฟกานิสถาน จีน กานา อินเดีย เวียดนาม
ครับ
บางส่วนก็ถูกส่งกลับไปแล้ว แต่บางส่วนก็ยังอยู่ที่คอสตาริกา
อือฮึ
อีกเคสหนึ่งที่ดังหน่อยก็คือเอลซัลวาดอร์ค่ะ รับไป 300 คนช่วงมีนาคม ส่วนใหญ่เป็นชาวเวเนซุเอลา
เวเนซุเอลา
ใช่ค่ะ แล้วก็มีรายงานข่าวมานะคะว่าเอลซัลวาดอร์เนี่ยได้รับเงินสนับสนุนไปถึง 6 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
6 ล้าน
ค่ะ แลกกับการเอาคนกลุ่มเนี้ยไปควบคุมตัวไว้ในเรือนจำความมั่นคงสูงสุดเลย
โห ขังคุกเลยเหรอครับ
ขังคุกเลยค่ะ เพราะว่าทางทรัมป์เนี่ยเขากล่าวหาว่าคนกลุ่มนี้เป็นสมาชิกแก๊งอาชญากร
อ๋อ
ถึงแม้ว่าภายหลังนะคะ จะมีการเจรจาแลกเปลี่ยนนักโทษกับทางเวเนซุเอลาก็ตาม แต่ตอนแรกคือส่งไปขังเลย
ฟังดูแล้วมีเรื่องเงินเรื่องข้อกล่าวหาเข้ามาเกี่ยวแบบนี้ มันก็ดูซับซ้อนกว่าแค่ส่งคนกลับบ้านเยอะเลยนะ เหมือนเป็นการจ้างวานให้ช่วยจัดการปัญหาหรือยังไงครับเนี่ย
ก็มองได้หลายมุมนะคะ แต่ที่แน่ ๆ คือมันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยค่ะ มันมีรายละเอียดเบื้องหลังเยอะ
นั่นสิครับ เอาละทีนี้มาถึงไฮไลท์ของเราดีกว่า ทวีปแอฟริกา ทำไมล่ะครับ ทำไมต้องส่งไปไกลขนาดนั้น เหตุผลมันคืออะไรกันแน่ และประเทศไหนในแอฟริกาที่ยอมรับดีลนี้บ้างครับ
ทางสหรัฐอเมริกาเพิ่งจะออกมายืนยันอย่างเป็นทางการเลยนะคะว่า ได้เริ่มส่งผู้อพยพไปยังทวีปแอฟริกาแล้วจริง ๆ ค่ะ
เริ่มแล้วจริง
ใช่ค่ะ เริ่มแล้วมีหลายประเทศที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อย่างเช่น ซูดานใต้ค่ะ อันนี้ถือเป็นเคสแรก ๆ เลยที่มีข่าวออกมาส่งไป 8 คนเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา สัญชาตินี่หลากหลายมากค่ะ มีทั้งคิวบา เมียนมา เวียดนาม ลาว เม็กซิโก แล้วก็มีคนซูดานใต้เองด้วย
ๆ รวมมิตรเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ทางสหรัฐเขาก็อ้างว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยประวัติอาชญากรรมนี่โชกโชนมาก มีทั้งคดีฆาตกรรม ปล้น ค้ายาเสพติด ล่วงละเมิดทางเพศ คือแบบรวมดาวอาชญากรเลยว่างั้นเถอะค่ะ
อือหือ แต่เดี๋ยวนะครับ ผมเหมือนจะจำได้ว่า ตอนแรกมันมีปัญหาเรื่องกฎหมายใช่ไหมครับทำให้เครื่องบินไปลงที่ซูดานใต้ได้ทันที มันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ มีดราม่าเล็กๆ ตรงนั้น คือตอนแรกเลยเนี่ย มีผู้พิพากษาของสหรัฐสั่งเบรกไว้ก่อน เพราะท่านมองว่า 8 คนนี้อาจจะยังไม่ได้รับโอกาสในการต่อสู้คดีในประเทศอย่างเต็มที่ตามสิทธิ์ที่ควรจะได้อะค่ะ
ครับ
เครื่องบินก็เลยต้องบินวนแล้วก็ไปจอดรอที่ประเทศจิบูติก่อน
อ๋อ ไปลงที่จิบูตีแทน
ใช่ค่ะ ไปจอดรอก่อน แต่สุดท้ายคดีนี้ก็ถูกส่งต่อไปยังศาลสูงสุดของสหรัฐ หรือ Supreme Court ซึ่งศาลสูงสุดก็มีคำตัดสินออกมาว่า การส่งผู้ถูกเนรเทศไปยังประเทศที่ 3 เนี่ยสามารถทำได้ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร
อ้าวศาลสูงสุดไฟเขียวเองเลย
ใช่ค่ะ พอศาลสูงสุดไฟเขียวเครื่องบินก็เลยมุ่งหน้าต่อไปยังซูดานใต้ได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ถึงจะฟังดูแปลกๆ ที่ส่งคนไปประเทศที่ 3 ที่ไม่เกี่ยวกันเลย แต่ถ้าศาลสูงสุดบอกว่าทำได้ ก็คือทำได้สินะ
ตามนั้นเลยค่ะ แล้วต่อมานะคะก็มีอีกประเทศคือเอสวาทินี หรือชื่อเดิมคือสวาซีแลนด์
สวาซีแลนด์เดิมใช่ครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมเหมือนกันรับไป 5 คนค่ะ คราวนี้มาจากเวียดนามจาเมกา ลาว คิวบา แล้วก็เยเมน
ครับ
ทางกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐหรือ DHS เนี่ยใช้คำแรงมากเลยนะคะ เขาบอกว่าคนกลุ่มนี้ป่าเถื่อนหรือ barbaric นะคะ
โห ใช้คำว่าป่าเถื่อนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าป่าเถื่อนขนาดที่ว่าประเทศบ้านเกิดของคนเหล่านี้เองยังไม่ยอมรับกลับเลย
จริงดิ ประเทศตัวเองไม่รับกลับ
ใช่ค่ะ แล้วประวัติก็คือโหดจริง ๆ มีตั้งแต่คดีข่มขืนเด็กไปจนถึงฆาตกรรม ติดคุกในสหรัฐมาเป็น 10 10 ปี ตอนนี้ทั้ง 5 คนก็ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำความมั่นคงสูงของเอสวาตินีค่ะ
โอ้โห นี่แสดงว่าประวัติไม่ธรรมดาจริง ๆ นะครับ และทางเอสวาตินีล่ะครับ คนในประเทศเขาว่ายังไงบ้าง รับคนที่ถูกเรียกว่าป่าเถื่อนเข้ามาแบบนี้เนี่ย เขาโอเคเหรอ
ก็มีเสียงแตกสิคะ นักเคลื่อนไหวในเอสวาตินีก็ออกมาเรียกร้องเลย ถามรัฐบาลว่า ไปตกลงอะไรกับสหรัฐมา ทำไมข้อตกลงมันไม่โปร่งใสเลย แล้วประเทศได้อะไรตอบแทน แล้วมันถูกกฎหมายของเอสวาตินีหรือเปล่า เพราะดูเหมือนว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ผ่านการอนุมัติจากรัฐสภาเลยนะคะ
อ้าว ไม่ผ่านสภาเหรอครับ
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นค่ะ แต่ทางรัฐบาลเอสวาตินีเขาก็บอกปัดไป บอกว่าเป็นข้อมูลลับเปิดเผยไม่ได้
อ้าว ลับอีกแล้ว
ค่ะ บอกแค่ว่าตอนนี้กำลังประสานงานกับทางสหรัฐแล้วก็ IOM
IOM
ค่ะ IOM หรือองค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐาน ซึ่งเป็นหน่วยงานของ UN นะคะ เขาบอกว่าจะประสานงานกับ 2 หน่วยงานนี้ เพื่อส่งตัว 5 คนนี้กลับประเทศบ้านเกิดต่อไป
อ๋อ IOM คือหน่วยงานของ UN ที่ดูแลเรื่องนี้นี่เอง แต่รัฐบาลบอกเป็นความลับนี้มันก็น่าคิดนะครับว่ามีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ มันก็เลยเกิดคำถามตามมาเยอะแยะเลยค่ะ ต่อมานะคะ อีกประเทศหนึ่งคือรวันดา
รวันดา
ประเทศนี้มาแปลกหน่อยค่ะ ประกาศเลยว่าจะรับ 250 คน
โห 250 คน เยอะนะ
เยอะค่ะ แต่มีข้อแม้
อ่ะ มีเงื่อนไข
มีเงื่อนไขค่ะ คือจะพิจารณาเป็นรายบุคคลไป และจะรับเฉพาะคนที่ไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมร้ายแรงเท่านั้น
อ๋อ คัดคนด้วย
ใช่ค่ะ คัดคน แล้วรัฐบาลรวันดาก็บอกว่าจะดูแลอย่างดีเลยนะคะ จะจัดหาที่พักอาศัยให้ ดูแลเรื่องสุขภาพ แล้วก็มีการฝึกอาชีพให้ด้วย เพื่อให้คนเหล่านี้สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ในรวันดาได้เลย เหมือนให้โอกาสแก้ตัวนะคะ
โอ้โห ฟังดูดีมากเลยนะ มีมนุษยธรรมกว่าเคสก่อนๆเยอะเลย แต่มันต้องมีอะไรเบื้องหลังสิครับ ทำไมรวันด้าถึงใจดีขนาดนี้
นั่นน่ะสิคะก็มีคนวิเคราะห์กันไปต่างๆ นานาเลยค่ะ บางก็ว่ารวันดาอาจจะอยากเอาใจทรัมป์หรือเปล่า หรืออยากจะกระชับความสัมพันธ์กับสหรัฐ หรืออาจจะมองไปถึงเรื่องผลประโยชน์ทางการเงินที่อาจจะตามมาในรูปแบบของเงินช่วยเหลือต่างๆ นะคะ
อืม ก็เป็นไปได้
แล้วที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือรวันดาเนี่ยเคยมีดีลคล้ายๆกันนี้กับประเทศอังกฤษมาก่อนเรื่องรับผู้ลี้ภัยเหมือนกัน
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนั้นศาลสูงสุดของอังกฤษสั่งเบรกโครงการนั้นไปเลยนะคะ โดยให้เหตุผลว่ารวันดายังไม่ใช่ประเทศที่ปลอดภัยเพียงพอสำหรับผู้ลี้ภัย
อ้าว เดี๋ยวนะ ตกลงปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยกันแน่เนี่ย อังกฤษบอกไม่ปลอดภัย แต่ตอนนี้มารับคนจากสหรัฐ งงเลย
นั่นสิคะยังไงกันแน่ <laughs> มันก็เลยมีคำถามตรงนี้แหละค่ะ
<laughs> แล้วสุดท้ายรวันดาก็รับคนจากสหรัฐไปจริงๆเหรอครับ
ใน 7 คนนี้มี 3 คนที่แสดงความประสงค์อยากจะเดินทางกลับประเทศบ้านเกิด อีก 4 คนบอกว่าอยากจะขออยู่ตั้งต้นชีวิตใหม่ในรวันดาต่อไปค่ะ
อ๋อ ก็เริ่มมีคนไปถึงแล้วจริง ๆ ก็ต้องดูกันยาวๆนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ใช่ค่ะ ต้องติดตามกันต่อ แล้วก็มียูกันดาค่ะ อันนี้เป็นประเทศล่าสุดเลยที่เพิ่งจะบรรลุข้อตกลงกับสหรัฐ
ยูกันดา
ค่ะ เงื่อนไขก็คล้ายๆกับรวันดาเลย คือไม่รับคนที่มีประวัติอาชญากรรมร้ายแรง ไม่รับเด็กที่เดินทางมาโดยลำพังไม่มีผู้ดูแลมาด้วย แล้วก็เหมือนจะเน้นว่าอยากจะรับเป็นคนแอฟริกันด้วยกันมากกว่า
เน้นคนแอฟริกัน
ใช่ค่ะ แต่ที่ยังไม่ชัดเจนเลยก็คือยูกันดาได้อะไรเป็นการตอบแทนจากดีลนี้ อันนี้ยังไม่มีข้อมูลออกมาค่ะ
เอ๊ะแต่ยูกันดานี่ปกติเขาก็รับผู้ลี้ภัยเยอะมากๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ เหมือนเป็นประเทศที่ค่อนข้างใจบุญในภูมิภาคนั้นเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ข้อมูลจาก UN บอกว่ายูกันดาเป็นประเทศที่ให้ที่พักพิงแก่ผู้ลี้ภัยมากที่สุดในทวีปแอฟริกาเลยนะคะ
มากที่สุดในแอฟริกาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีจำนวนผู้ลี้ภัยอยู่ประมาณ 1.7 ล้านคน
โห 1.7 ล้าน
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็หนีภัยสงครามมาจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นซูดานใต้ คองโก เพราะฉะนั้นการรับคนเพิ่มอีกนิดหน่อย อาจจะไม่ได้เป็นภาระที่หนักหนาสำหรับเขามากนักก็ได้ แต่คำถามเรื่องผลประโยชน์ตอบแทนมันก็ยังคงอยู่นะคะ
นั่นสิครับ ไม่น่าจะทำฟรีๆนะ
ก็น่าคิดค่ะ นอกจากประเทศเหล่านี้แล้วนะคะ สหรัฐก็ยังเดินสายพูดคุยกับอีกหลายประเทศในแอฟริกาเลยค่ะ เช่น ไลบีเรีย เซเนกัล กาบอง มอริเตเนีย กินีบิซาว ก็ยังอยู่ในระหว่างการเจรจา
ครับ
แต่ก็มีประเทศที่ปฏิเสธแบบชัดเจนไม่ไว้หน้าเลยเหมือนกันนะคะ คือไนจีเรีย
ไนจีเรียปฏิเสธเลย
ปฏิเสธเลยค่ะ รัฐมนตรีต่างประเทศของเขาให้สัมภาษณ์เลยบอกว่า ขอโทษทีนะ ประเทศเรามีปัญหาของตัวเองให้ต้องแก้ไขเยอะแยะพออยู่แล้ว
โอ้โห ชัดเจน ตรงไปตรงมาดี ชอบชอบ
<laughs> ตรงมากค่ะ
ฟังดูแล้วมันเหมือนสหรัฐพยายามทุกวิธีทางเลยนะ ที่จะส่งคนเหล่านี้ออกไปให้ได้ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ได้ในแอฟริกา ขอแค่ไม่ใช่ในสหรัฐ มันต้องมีเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังสิครับ มีใครวิเคราะห์เรื่องนี้ไว้บ้างไหมครับว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนี้
มีค่ะ มีผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายการย้ายถิ่นฐานชื่อดังท่านหนึ่ง ชื่อ Doris Meissner นะคะ ท่านมาจากสถาบัน Migration Policy Institute
โดริส ไมสเนอร์จาก Migration Policy Institute ครับ
ค่ะ ท่านให้ความเห็นไว้น่าสนใจมากเลยค่ะ ท่านวิเคราะห์ว่ารัฐบาลทรัมป์ในตอนนั้นเนี่ย น่าจะกำลังใช้กลยุทธ์หลายรูปแบบมากๆเลย เพื่อกดดันให้ประเทศต่างๆ ยอมรับผู้ถูกเนรเทศที่ไม่ใช่พลเมืองของตัวเอง อาจจะใช้ทั้งไม้อ่อนไม้แข็งผสมกันไป
ไม้อ่อนไม้แข็ง
ใช่ค่ะ เช่น การให้คำมั่นสัญญาเรื่องความช่วยเหลือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือ หรือความช่วยเหลือด้านอื่น ๆ หรือในทางกลับกันก็อาจจะมีการขู่ว่าจะตัดเงินช่วยเหลือที่มีอยู่เดิม หรืออาจจะขู่ว่าจะระงับการออกวีซ่าให้กับพลเมืองของประเทศนั้นๆ ถ้าหากไม่ยอมให้ความร่วมมือในเรื่องนี้
โอ้โห นี่มันการทูตแบบ ฆ่ามาคนเดียวฆ่าใหญ่สุด ชัดๆ เลยนะเนี่ย ใช้ทั้งแครอททั้งไม้เรียวเลยนะ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ
แล้วเป้าหมายจริง ๆ ของการทำแบบนี้คือ แค่ส่งคนออกไปให้พ้นๆประเทศตัวเองเหรอครับ หรือมีอะไรมากกว่านั้น
คุณไมสเนอร์มองว่ามันลึกกว่านั้นค่ะ อีกเหตุผลสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ของการส่งคนไปไกลถึงทวีปแอฟริกาเนี่ย ประเทศที่คนเหล่านั้นไม่รู้จักไม่คุ้นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นภาษา วัฒนธรรมหรือสภาพแวดล้อม
ครับ
มันเป็นการส่งสัญญาณที่แรงมาก ๆ เลยค่ะ ไปถึงผู้อพยพผิดกฎหมายคนอื่น ๆ ที่ยังคงอาศัยอยู่ในสหรัฐ
ส่งสัญญาณ
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนสงครามจิตวิทยาอย่างหนึ่งเลย ประมาณว่า ดูไว้นะ ถ้าพวกคุณยังดื้อดึงอยู่ในสหรัฐต่อไป ชะตากรรมของคุณก็อาจจะเป็นแบบนี้ ถูกส่งไปในที่ที่คุณไม่รู้จักเลยก็ได้นะ
อ๋อ
ทางที่ดีรีบๆออกไปด้วยตัวเองซะดีกว่า ก่อนที่จะโดนแบบนี้อะไรทำนองนั้นนะคะ
เข้าใจแล้ว เหมือนเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู สร้างความกลัวเพื่อให้คนอื่นยอมแพ้ไปเองว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ เป็นการป้องปรามไปในตัว
โอ้วิธีคิดเขาล้ำลึกเหมือนกันนะเนี่ย แล้วไอ้ปฏิบัติการเนรเทศครั้งใหญ่ ที่ทรัมป์เคยลั่นวาจาไว้ว่าจะทำลายสถิติในประวัติศาสตร์สหรัฐเลยเนี่ย สรุปแล้วทำได้ตามเป้าที่เคยพูดไว้ไหมครับ
ทาง Migration Policy Institute เขาก็ประเมินนะคะว่า ในปีนั้นเนี่ยน่าจะมีการเนรเทศผู้อพยพออกไปได้ราวๆ 500,000 คนค่ะ
500,000 คน
ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆเลยนะคะ แต่ก็ยังถือว่าต่ำกว่าเป้าหมาย 1 ล้านคนที่ทรัมป์เคยประกาศก้องเอาไว้พอสมควรเหมือนกันค่ะ
ครึ่งล้านนี่ก็ไม่น้อยเลยนะ แต่ก็ยังไม่ถึงเป้าล้านคน ทีนี้ครับพอจะมีเคสตัวอย่างของใครสักคนไหม ที่เรื่องราวชีวิตของเขามันสะท้อนให้เห็น ภาพความซับซ้อน ผลกระทบ หรืออาจจะเรียกว่าความยุ่งเหยิงของนโยบายนี้แบบชัดๆเลยนะครับ
มีเลยค่ะ มีเคสที่ดังมาก ๆ ในช่วงนั้น แล้วก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในแวดวงกฎหมายและสิทธิมนุษยชนในสหรัฐจนถึงตอนนี้เลยนะคะ คือเรื่องราวของชายชาวเอลซัลวาดอร์ ชื่อว่าเควาโอเบรโก การเซียค่ะ ตอนนั้นเขาอายุ 30 ปี
เควาโอเบรโก การ์เซีย ชาวเอลซัลวาดอร์
ใช่ค่ะ เรื่องของเขานี่พัวพันซับซ้อนสุดๆ เลยค่ะ คือเขาเนี่ยเข้ามาในสหรัฐอย่างผิดกฎหมาย แล้วก็อาศัยอยู่ที่รัฐแมริแลนด์
ครับ
เมื่อเดือนมีนาคมของปีนั้น เขาถูกเจ้าหน้าที่ไอซ์บุกจับกลุ่มแล้วก็ส่งตัวกลับประเทศเอลซัลวาดอร์ทันทีเลย
ส่งกลับเลย
ส่งกลับเลยค่ะ ทั้งที่มันมีคำสั่งศาลออกมาตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะคะ ที่ห้ามส่งตัวเขากลับเอลซัลวาดอร์เด็ดขาด
อ๋อ มีคำสั่งศาลห้ามอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เพราะว่าศาลเล็งเห็นว่าถ้าเขาถูกส่งกลับไปเนี่ยเขามีความเสี่ยงสูงมากที่จะถูกแก๊งคู่อริที่บ้านเกิดดักทำร้ายหรือฆ่าตายนะคะ
แล้วทำไมถึงยังส่งกลับไปได้ล่ะครับ
นั่นนะสิคะ คือทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขากล่าวหาว่าคุณการ์เซียเป็นสมาชิกของแก๊ง MS-13
MS-13 นี่แก๊งโหดเลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นแก๊งที่โหดมาก แล้วสหรัฐก็ขึ้นบัญชีดำว่าเป็นองค์กรก่อการร้ายข้ามชาติด้วย แต่ตัวคุณกอร์เซียเองเนี่ยเขาปฏิเสธเสียงแข็งมาโดยตลอดเลยนะคะ ว่าเขาไม่เคยเป็นสมาชิกแก๊งนี้ แล้วก็ไม่เคยทำผิดกฎหมายอะไรเลยในสหรัฐ แต่พอเขาถูกส่งตัวกลับไปถึงเอลซัลวาดอร์ปุ๊บ ก็โดนทางการที่โน่นจับเข้าคุกความมั่นคงสูงสุดทันทีเลยค่ะ
โดนจับเลย
ค่ะ ซึ่งคุกนั้นเนี่ยเป็นคุกที่รัฐบาลเอลซัลวาดอร์สร้างขึ้นมาเพื่อใช้คุมขังสมาชิกแก๊งโดยเฉพาะเลย
โอ้โห แล้วคำสั่งศาลที่ห้ามส่งตัวล่ะครับ มันไม่มีความหมายเลยเหรอ ทำไม ICE ถึงยังส่งไปได้ มันเกิดความผิดพลาดกันได้ยังไงครับเนี่ย
นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์การต่อสู้ทางกฎหมายเลยค่ะ ทนายความของคุณการ์เซียในสหรัฐเนี่ยก็ยื่นเรื่องต่อสู้คดีเป็นใหญ่เลยค่ะ จนในที่สุดนะคะ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลสหรัฐ ก็ต้องออกมายอมรับว่าการส่งตัวคุณการ์เซียกลับไปยังเอลซัลวาดอร์ในครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นความผิดพลาดหรือ mistake จริง ๆ
ยอมรับว่าผิดพลาดเองเลย
ใช่ค่ะ ยอมรับเลย แล้วคดีนี้ก็ถูกส่งไปถึงศาลสูงสุด ซึ่งศาลสูงสุดก็มีคำสั่งเด็ดขาดออกมาเลยค่ะว่า รัฐบาลต้องไปรับตัวคุณการ์เซียกลับมายังสหรัฐอเมริกาทันที เดี๋ยวนี้
โอ้ ในที่สุดก็ได้กลับมา นึกว่าจะจบแบบ happy ending แล้วสิครับเนี่ย
คิดผิดถนัดเลยค่ะ
อ้าว ยังไม่จบเหรอ
ยังค่ะ พอเท้าของคุณกาเซียแตะพื้นแผ่นดินสหรัฐอีกครั้งเมื่อเดือนมิถุนาเขาโดนเจ้าหน้าที่ตั้งข้อหาใหม่ทันทีเลยค่ะ
โดนข้อหาใหม่อีกแล้ว ข้อหาอะไรครับคราวนี้
ข้อหาลักลอบขนคนเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายค่ะ
โอ้โห
ซึ่งเจ้าตัวก็ปฏิเสธอีกแล้วค่ะ บอกว่านี่มันการกลั่นแกล้งกันชัดๆเลย เพราะว่าเขากล้าที่จะต่อสู้คดีจนได้กลับมาสหรัฐนะคะ
เหลือเชื่อจริง ๆ พลิกไปพลิกมาเหมือนดูหนังเลยนะครับ แล้วตอนนี้สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงครับ ยังโดนคดีนี้อยู่เหรอ
ใช่ค่ะ คดีก็ยังสู้กันต่อไป แต่ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางก็ยังไม่ลดละความพยายามที่จะเนรเทศเขาออกไปให้ได้อยู่ดี โดยอ้างว่าถึงแม้ศาลจะเคยมีคำสั่งห้ามส่งตัวกลับเอลซัลวาดอร์ก็จริง แต่คำสั่งนั้นไม่ได้ห้ามส่งตัวไปเนรเทศที่ประเทศอื่นนะ
อ๋อ หาช่องทางอื่น
ใช่ค่ะ แล้วก็อ้างว่าการที่เขาเข้าเมืองผิดกฎหมายตั้งแต่ครั้งแรก มันก็ยังถือเป็นความผิดอยู่ดี แล้วที่พีคไปกว่านั้นนะคะ ยังมีการยื่นข้อเสนอที่แบบพิลึกสุดๆ ให้กับคุณกาเซียด้วยนะ คืออย่างนี้ค่ะ ข้อแรก ถ้ายอมรับผิดในข้อหาลักลอบขนคนเข้าเมือง แล้วยอมติดคุกแต่โดยดี
ครับ
จะส่งตัวไปให้ไปอยู่ที่ประเทศคอสตาริกาแทน
ไปคอสตาริกา
ใช่ค่ะ แต่ข้อ 2 ถ้าไม่ยอมรับผิด ยืนกรานว่าจะสู้คดีต่อ
ครับ
จะถูกส่งตัวไปประเทศยูกันดาที่ทวีปแอฟริกานั่นแหละค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันบังคับกันชัดๆเลยนี่ครับ คือให้เลือกระหว่างยอมติดคุก แล้วได้ไปคอสตาริกา หรือถ้าสู้คดีต่อจะโดนส่งไปแอฟริกาเนี่ยนะ บ้าไปละ
มันเหนือเชื่อมากๆเลยค่ะ แล้วเรื่องล่าสุดเลยนะคะ คือเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย เขาเพิ่งจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมานะคะ ได้เจอหน้าครอบครัวแค่แป๊บเดียวเอง พอถึงกำหนดต้องไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ ICE ที่รัฐแมริแลนด์ตามนัด ก็โดนรวบตัวควบคุมตัวอีกรอบค่ะ
โดนจับอีกแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิในขณะนั้น คือคุณคริสตี้นิวเนี่ยออกมาประกาศกร้าวเองเลยนะคะว่าจะส่งตัวคุณกาเซียไปยังยูกันดาให้ได้อย่างแน่นอน
โหดจริงอะไรจริง แล้วคุณกาเซียเขาทำอะไรได้บ้างครับ ต้องยอมโดนส่งมาอยู่กันดาจริง ๆ เหรอ
เขาก็ต้องสู้ต่อสิคะ ล่าสุดทนายความของเขาก็ยื่นฟ้องต่อศาลอีกครั้ง ขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว ระงับการเนรเทศเอาไว้อ่อน จนกว่าคดีความต่างๆ ที่ฟ้องกันอยู่จะสิ้นสุดลง ซึ่งศาลก็รับคำร้องนะคะ แล้วก็มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวออกมาแล้ว ห้ามเนรเทศเขาจนกว่าจะมีการไต่สวนกันต่อไป
เฮ้อค่อยยังชั่วหน่อย
ค่ะ แต่เรื่องนี้ก็คงจะต้องตามดูกันอีกยาวเลยค่ะในชั้นศาล แต่มันเป็นตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะว่า นโยบายนี้มันซับซ้อนแค่ไหน และมันส่งผลกระทบต่อชีวิตของคนคนหนึ่งได้รุนแรงจริง ๆ
ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะครับ มันชัดเจนมากเลยว่าทรัมป์นี่เอาจริงกับนโยบายนี้สุดๆ จริง ๆ ทำทุกวิถีทางเพื่อผลักดันสิ่งที่เขาหาเสียงไว้ ให้มันเป็นจริงให้ได้ แม้ว่าจะมีเสียงคัดค้าน หรือมีคำถามตามมามากมาย ทั้งในแง่ของกฎหมาย ในแง่ของมนุษยธรรมก็ตาม
ใช่เลยค่ะ ไม่ว่าใครจะมองนโยบายนี้ยังไง จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ก็ตามนะคะ ข้อเท็จจริงก็คือ นโยบายนี้มันกำลังถูกนำมาปฏิบัติจริง มีการส่งคนไปยังประเทศที่ 3 ในทวีปแอฟริกาจริง ๆ แล้วมันก็กำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน รวมทั้งส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียวค่ะ
มันก็อดทำให้เราตั้งคำถามในใจเหมือนกันนะครับว่า ตกลงแล้วเส้นแบ่งที่มันพอดีพอดีเนี่ยระหว่างการใช้อำนาจรัฐเพื่อควบคุมพรมแดน กับการเคารพสิทธิขั้นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วการที่ประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่งเลือกที่จะแก้ปัญหาด้วยการส่งต่อปัญหาที่ตัวเองอาจจะไม่อยากรับผิดชอบแล้ว ไปให้กับประเทศอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่อาจจะไม่ได้มีทรัพยากรหรือความพร้อมมากเท่าตัวเองเนี่ย มันเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องและยั่งยืนจริงๆเหรอครับ
นั่นสิคะ
หรือว่ามันเป็นแค่การปัดภาระให้พ้นตัวไปวันๆเท่านั้นเอง เป็นคำถามที่น่าคิดมากๆครับ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็ชวนให้ขบคิดต่อจริง ๆ ครับ ถ้าการเจาะลึกของเราในวันนี้ทำให้หลาย ๆ คนได้เห็นมุมมองใหม่ ๆ หรือว่าจุดประกายความคิดอะไรบางอย่างขึ้นมา ก็อย่าลืมแชร์เรื่องนี้ให้เพื่อนๆ หรือคนรู้จักได้ลองฟังกันดูนะครับ
และถ้าหากว่าอยากติดตามการสำรวจประเด็นร้อนๆ ที่น่าสนใจ แบบเจาะลึกอย่างนี้อีก ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเรากันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราจะนำมาพูดคุยให้ฟังกันในครั้งต่อ